วิดีโอกายพร้อมใจพร้อมสู้การผ่าตัดลำไส้ใหญ่และไส้ตรงนี้ มีเนื้อหาประกอบด้วย หนึ่ง การผ่าตัดลำไส้ใหญ่ไส้ตรงและการมีทวารเทียม สอง การเตรียมความพร้อมก่อนการผ่าตัด และ สาม การปฏิบัติตนหลังผ่าตัด การผ่าตัดลำไส้ใหญ่และไส้ตรงเป็นการผ่าตัดเอาลำไส้ใหญ่ออกบางส่วนหรือทั้งหมด ในผู้ป่วยที่มีปัญหาของลำไส้ได้แก่ ลำไส้อุดตัน มะเร็งลำไส้ใหญ่ เนื้องอกในลำไส้ มีติ่งเนื้อ หรือมีแผลเลือดออกในลำไส้ การผ่าตัดเอาลำไส้ออกมากน้อยนั้นขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพของผู้ป่วย สามารถผ่าตัดแบบเปิดท้องได้ตามมาตรฐาน หรือผ่าตัดด้วยการส่องกล้องวิดีทัศน์ โดยแพทย์จะทำการผ่าตัดลำไส้ส่วนที่มีพยาธิสภาพออก หลังจากผ่าตัดลำไส้ส่วนที่ต้องการเอาออกแล้ว แพทย์จะทำการต่อลำไส้ที่เหลือเข้าหากัน หรือเย็บปิดลำไส้ไว้ และเปิดลำไส้ส่วนที่เหนือพยาธิสภาพ เป็นทวารเทียมที่หน้าท้อง สำหรับขับถ่ายอุจจาระแบบชั่วคราวหรือถาวร กรณีทำทวารเทียมเป็นแบบชั่วคราว เมื่อรักษาโรคเสร็จสิ้น สามารถผ่าตัดเก็บลำไส้เพื่อขับถ่ายทางทวารหนักได้เหมือนเดิม ผู้ป่วยและผู้ดูแลสามารถศึกษาการดูแลทวารเทียมได้ใน การดูแลทวารเทียมไม่ยากอย่างที่คิด การเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดที่สำคัญคือ ผู้ป่วยทำความเข้าใจ ความจำเป็น และประโยชน์ของการผ่าตัดและการมีทวารเทียม พยายามทำใจยอมรับไม่ควรกังวลเกี่ยวกับการผ่าตัดมากเกินไป เพราะทำให้รับมือกับความจริงไม่ได้ ส่งผลต่อร่างกาย เช่น ความดันโลหิตสูง คลื่นไส้อาเจียน เกิดความปวดหลังการผ่าตัดมาก เป็นต้น ในปัจจุบันมีความก้าวหน้าในการรักษามากขึ้น ก่อนการผ่าตัด ผู้ป่วยจะได้รับการประเมินและเตรียมความพร้อม ทั้งจากทีมศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์ อายุรแพทย์ พยาบาลและเภสัชกร หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามกับทีมแพทย์และพยาบาลได้เลยค่ะ การเตรียมความพร้อมก่อนการผ่าตัด ทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวหลังการผ่าตัดได้เร็วขึ้น ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อน และลดระยะเวลานอนในโรงพยาบาลได้ โดยมีเนื้อหาดังนี้ โรคประจำตัวและยา การงดสูบบุหรี่และดื่มสุรา การรับประทานโปรตีน การออกกำลังกาย และการเตรียมลำไส้ ผู้ป่วยที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือดเป็นประจำ ควรงดก่อนการผ่าตัดเป็นเวลาอย่างน้อย เจ็ด วัน ผู้ป่วยที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดเป็นประจำ ควรงดอย่างน้อย สาม วัน ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว จะได้รับการควบคุมโรค โดยอาจเพิ่มหรือลดยาจากการประเมินของแพทย์และเภสัชกร ในเช้าวันผ่าตัด หากแพทย์พิจารณาว่าท่านควรได้รับยาก่อนการผ่าตัด พยาบาลจะจัดยาให้รับประทานโดยดื่มน้ำประมาณ สามสิบ ซีซี การสูบบุหรี่และดื่มสุรา มีผลทำให้เพิ่มอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อน และอัตราตายภายหลังการผ่าตัดได้ เช่น แผลผ่าตัดติดเชื้อ ระบบทางเดินหายใจติดเชื้อ จากงานวิจัยพบว่าผู้ที่เตรียมผ่าตัดควรงดสูบบุหรี่และดื่มสุราเป็นเวลาหนึ่งเดือน หรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากท่านต้องการคำปรึกษาในการเลิกบุหรี่ สามารถแจ้งพยาบาล หรือติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์ ถึง หนึ่ง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ แปด โปรตีนคือสารอาหารที่ประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นสำหรับร่างกาย มีหน้าที่สร้างความแข็งแรง และช่วยในการทำงานของกระดูก กล้ามเนื้อ และผิวหนัง การบริโภคอาหารก่อนการผ่าตัดนั้น ควรเน้นโปรตีน เพื่อให้ร่างกายได้รับโปรตีนสูง วิตามิน แร่ธาตุในการเสริมสร้างเกล็ดเลือดและภูมิต้านทาน การศึกษาวิจัยได้พิสูจน์แล้วว่า การได้รับสารอาหารโปรตีนสูงนั้น จะช่วยลดอาการแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดได้ พยาบาลขอแนะนำให้ผู้ป่วยที่เตรียมผ่าตัด รับประทานไข่ขาวอย่างน้อยวันละ สี่ถึงหก ฟอง และการดื่มนมที่มีโปรตีนสูงก่อนการผ่าตัดอย่างน้อย สอง สัปดาห์ ความสามารถทางกายก่อนการผ่าตัดที่จำกัด จะทำให้เกิดผลลัพธ์หลังการผ่าตัดที่ไม่ดี ในช่วงระยะเวลาที่รอวันผ่าตัดจะเป็นโอกาสที่ดีในการออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย โดยมีงานวิจัยที่ศึกษาเปรียบเทียบการออกกำลังกายก่อนการผ่าตัด กับการออกกำลังกายหลังการผ่าตัดพบว่า กลุ่มที่ออกกำลังกายตั้งแต่ก่อนผ่าตัด สามารถเดินได้ระยะทางมากกว่ากลุ่มที่ออกกำลังกายหลังผ่าตัด ซึ่งส่งผลต่อการฟื้นตัวหลังการผ่าตัด และสมรรถภาพทางกายในระยะยาวด้วย พยาบาลขอแนะนำผู้ป่วยให้เตรียมความพร้อมทางกายโดยการออกกำลังกายในระยะก่อนผ่าตัด ด้วยการเดิน วิ่ง หรือกิจกรรมที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลา สามสิบ นาที เป็นประจำทุกวัน หรืออย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์ การเตรียมลำไส้ก่อนการผ่าตัด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลำไส้ไม่มีสิ่งตกค้าง อาจลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อภายหลังการผ่าตัด แต่ต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ โดยที่ผู้ป่วยอาจไม่ต้องทำการเตรียมลำไส้ สำหรับในรายที่ต้องเตรียมลำไส้ ให้รับประทานอาหารเหลวใส และรับประทานยาระบาย ที่นิยมใช้มีอยู่สองชนิดคือ หนึ่ง ยา colonic lavage ยาระบายตัวนี้เป็นลักษณะเกล็ดสีขาวและผงสีขาว ต้องนำมาผสมน้ำให้ละลายจนมีปริมาณ หนึ่ง ลิตร จากนั้นค่อยๆดื่มยาให้หมดภายใน หนึ่ง ชั่วโมง จำนวนอาจตามที่แพทย์กำหนด เช่น หนึ่ง ลิตร หรือ สอง ลิตร สอง ยาสวิป เป็นยาระบาย ปริมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร มีรสชาติเค็มแปร่ม ในกรณีที่ไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน สามารถผสมน้ำผลไม้ที่ใสไม่มีเนื้อได้ เช่น น้ำแอปเปิ้ล เมื่อดื่มยาครบแล้ว ดื่มน้ำตาม สองถึงสาม ลิตร พยาบาลขอแนะนำให้ท่านปฏิบัติตนตามที่แพทย์และพยาบาลชี้แจง คอยสังเกตอุจจาระให้เป็นน้ำใส ไม่มีกากก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ หากมีอาการอ่อนเพลียสามารถแจ้งกับพยาบาลเพื่อให้น้ำเกลือได้ค่ะ การปฏิบัติตนหลังผ่าตัดที่ถูกต้องจะทำให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้เร็ว ระยะหลังผ่าตัด การดูแลที่ผู้ป่วยจะได้รับจากพยาบาล และการปฏิบัติตนที่เหมาะสมมีดังนี้ หนึ่ง หลังการผ่าตัด ผู้ป่วยจะได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิ ชีพจร การหายใจและความดันโลหิตเป็นระยะ จนกว่าสัญญาณชีพจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพื่อประเมินความปลอดภัยหลังการผ่าตัด สอง ผู้ป่วยจำเป็นจะต้องงดน้ำและอาหารหลังผ่าตัด และได้รับสารน้ำและอาหารทดแทนทางเส้นเลือด เมื่อแพทย์ประเมินว่าลำไส้เริ่มทำงาน จะเริ่มทดลองให้จิบน้ำ รับประทานอาหาร เป็นอาหารเหลว เป็นซุปใส ซุปข้น โจ๊ก และข้าวต้มตามลำดับ สาม หลังผ่าตัด พยาบาลจะจัดท่านอนศีรษะสูงเล็กน้อย และตะแคงหน้า เพื่อป้องกันลิ้น หรือในกรณีที่มีอาเจียนที่เป็นผลจากการได้รับยาสลบไปอุดกั้นทางเดินหายใจ และจะได้รับการใส่เครื่องมือปั๊มลมบีบให้แรงกดเป็นระยะระยะ เพื่อส่งเสริมการไหลเวียนเลือดกลับ ป้องกันลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ หากท่านลุกเดินได้แล้ว สามารถถอดเครื่องมือปั๊มลมบีบนี้ได้ สี่ หากผู้ป่วยรู้สึกตัวให้เริ่มพลิกตะแคงตัวและฝึกหายใจ โดยหายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ และหากมีอาการไอ ให้ใช้หมอนกดบริเวณหน้าท้องเบาๆขณะไอ เพื่อช่วยลดแรงสะเทือนอาการปวดแผลจากการไอ ห้า หากรู้สึกปวดแผลผ่าตัด หรือคลื่นไส้อาเจียน ให้แจ้งพยาบาลเพื่อให้ยาลดอาการดังกล่าว หก ผู้ป่วยบางรายอาจมีสายใส่ผ่านจมูกสู่กระเพาะอาหาร เพื่อช่วยระบายลม น้ำย่อย หรือมีสายระบายน้ำในช่องท้องจากการผ่าตัด หรือมีสายสวนปัสสาวะ ระวังอย่าให้สายถูกดึงรั้งเลื่อนหลุด หรือพับงอขณะพลิกตัวหรือเปลี่ยนท่า เจ็ด หลังผ่าตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าผู้ป่วยไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ ให้เริ่มลุกนั่งบนเตียง โดยให้นอนตะแคงแล้วใช้ข้อศอกยันตัวลุกนั่ง จากนั้นให้ลงมายืนข้างเตียง เดินรอบเตียง และเดินไกลขึ้นเป็นลำดับ เนื่องจากการลุกจากเตียงได้เร็ว จะช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น และลำไส้มีการเคลื่อนไหว ทำให้ลำไส้ทำงานได้ดี ลดอาการอืดแน่นท้อง ท้องผูก ทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็ว และกลับบ้านได้เร็วขึ้น พยาบาลขอขอบคุณที่ตั้งใจฟัง และหวังว่าผู้ที่เตรียมผ่าตัดลำไส้ใหญ่และไส้ตรง จะมีความพร้อม สู้การผ่าตัดไปด้วยกันกับทีมแพทย์และพยาบาล หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามกับพยาบาลได้ที่ คลินิกออสโตมีและแผล ในวันอังคารและพฤหัสบดี เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และในวันศุกร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ แผนกตรวจผู้ป่วยนอกศัลยกรรม โซนดี ห้อง สิบห้าทับหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์ชั้นสอง โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ